เก็บเห็ดพี่น้องคือ สิบ่ได้กินดอกเห็ดนั่น ได้กินบลูเบอร์รี่พุ้นน่ะบลูเบอร์รี่ขึ้นหลายหลาย เต็มป่าเลยพุ้นน่ะจ้ะ เห็นบ่มีแต่บลูเบอร์รี่ มาเก็บบลูเบอร์รี่นำกันเนาะจ้ะมื้อนี้ บ่ได้กินดอกเห็ดนั่น นี่เลย ส่วนเอาเลยเนาะบลูเบอร์รี่ สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนเนาะจ้ะก็กลับมาเจอกันกับสาอีกแล้วกับช่อง MadamThai ไกลบ้าน มื้อนี้เห็นบ่จ้ะแดดออกอากาศดีจ้า มื้อนี้อากาศดี สากะสิพาพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆสุผู้สุคนไปเก็บเห็ดในป่ากันจ้า เพราะว่าช่วงนี้มันก็อยู่ประมาณ ช่วงที่ว่าหน้าเห็ดเริ่มออกแล้วเนาะจ้ะ ก็ก่อนหน้านั้นก็ฝนตกแหน่อากาศร้อนแหน่รู้สึกว่าอากาศชื้นแล้วก็อบอ้าวสาก็เลยคิดว่าเห็ดน่าสิออกแล้วจ้ะก็เลยสิมาลองส่องเห็ดในป่ากันจ้ะว่าเห็ดสิออกหรือยังเนาะจ้ะเดี๋ยวไปดูนำกันเนาะจ้ะว่ามื้อนี้สิได้เห็ดบ่เนาะจ้ะว่า หรือว่าสิได้เก็บบลูเบอร์รี่กลับบ้านเนาะจ้ะเพราะว่าป่าเห็ดที่สาสิไปเก็บนี่มันเป็นป่าบลูเบอร์รี่นำเนาะจ้ะ จ้ะแต่ว่าสาป่าที่สาสิไปนี่ไปเก็บนี่อยู่หลังป่าช้าจ้าหรือว่าอยู่หลังโบสถ์คนนอร์เวย์เนาะจ้ะเดี๋ยวสิให้ดูเด้อจ้ะพุ่น นั่นหลุมฝังศพจ้าพี่น้อง สิพาไปเก็บเห็ด อยู่ข้างป่าช้าหรืออยู่หลังป่าช้ากันจ้ะ เดี๋ยวตามไปเก็บนำกันจ้ะนี่เตรียมอุปกรณ์พร้อมแล้วนี่เนาะตะกร้าไปเก็บเห็ด จ้าเดี๋ยวไปเก็บเห็ดนำกันจ้ะเดี๋ยวสากลับกล้องให้เบิ่งเนาะเดี๋ยวเดินไปนำนี่ พุ่นรอบๆหลุมฝังศพป่าช้า โอ้ยป่าเห็ดหยังก็มาอยู่อั่นหลังป่าช้าเนาะ เทิงอยากได้เห็ดเทิงย้านผี เฮ้ยแม่นบ่ล่ะบ่ต้องเว้าเนาะจ้า จ้าเดี๋ยวย่างไปเก็บเห็ดนำกันพุ่นล่ะป่าเห็ดอยู่ทางพู้นพุ่นล่ะจ้า เนาะ ย่างไปนำกันจ้าข้างหลังนี่จ้าเป็นโบสถ์เนาะจ้า เห็นใส่หมวกคลุมเป็นหยังพี่น้อง หมัดมันหลายจ้าในป่าเพราะฉะนั้นต้องเก็บผมใส่หมวกให้เรียบร้อย ถ้าบ่ใส่นี่กลับออกมานี่โอ้ยหมัดเกาะเต็มเลย ก็สิได้กินเห็ดกินยากกินซ่าเด้อจ้าพี่น้อง ไปเดี๋ยวย่างไปเก็บนำกันจ้า ป่าเก็บเห็ดพี่น้องบลูเบอร์รี่ก็มี เห็นจะเห็นบ่หน่อยๆ มื้อนี้โอ้ยพุ่นน่ะบลูเบอร์รี่แม่พี่น้องหลายหลาย มื้อนี้จักสิได้เห็ดหรือได้บลูเบอร์รี่กลับบ้านดูนี่ นี่อันเม็ดแดงๆนี่ก็กินได้เด้นี่จ้านี่ โอ้ยเอาไปเฮ็ดแยมนี่แซ่บแซ่บโอ้ยบลูเบอร์รี่หลายคักจ้าพุ่นน่ะป่าเห็ดย่างไปส่องเห็ดกันจ้า เห็นมีแต่เห็ดเหลืองอันนี้พี่น้อง จะมันกินได้บ่ได้ดูบ่เคยเก็บ อันใดเห็ดอันใดบ่เคยเก็บก็บ่อยากเก็บเนาะจ้ากินตายมันบ่คุ้มกันเนาะมีแต่บลูเบอร์รี่พู้นนะมื้อนี้คือสิบ่ได้เห็ดดอกเด้อนี่พี่น้อง คือสิได้เก็บบลูเบอร์รี่กลับบ้านป่าแม่พู้นนะมีแต่ต้นบลูเบอร์รี่บลูเบอร์รี่ก็เต็มอยู่ โอ้ย นี่ แนวเก็บบลูเบอร์รี่ เดี๋ยวสิส่วนเก็บ บ่ได้เห็ดก็เก็บบลูเบอร์รี่ไปก่อนเนาะ เก็บบลูเบอร์รี่ก็เก็บบ่ค่อยเป็นดอกพี่น้อง ส่วนได้ทั้งใบได้ใบหลายก็อันหน่วยมัน <laughs> นี่ เก็บนำทางได้หน่วยหนึ่ง คือเก็บบ่งามคือเขา เขาเจ้าคนไทยมาหาเก็บบลูเบอร์รี่เขาเจ้าคือเก็บอันได้เป็นหน่วยงามๆบ่แตก นี่แหมมันมีแต่เห็ดเหลืองจังซี่ เห็ดผึ่งว่ามื้อนี้ว่าสิมาเก็บเห็ดผึ่งเลยบ่ได้เลย ส่วนมากป่านี่มันมีเห็ดผึ่งเนาะจ้ะโอ้ใส่บ่ได้กินอีหลีล่ะ เห็ดผึ่งเพิ่นมากับเพื่อนสาวมีแต่เห็ดเหลืองอันนี้อีหลี กับเห็ดอีหยังด้วยนี่ กินบ่ได้ดอกนะเห็ดออกอยู่แต่มีแต่เห็ดบ่ฮู้จักเห็ดกินบ่ได้สงสัยสิได้เข้าป่าทางพุ่นเด้อโอ้ยมาเก็บเห็ดพี่น้องคือสิบ่ได้กินดอกเห็ดนั่นได้กินบลูเบอร์รี่พุ่นน่ะบลูเบอร์รี่ขึ้นหลายหลายเต็มป่าเลยพุ่นน่ะจ้ะเห็นบ่มีแต่บลูเบอร์รี่มาเก็บบลูเบอร์รี่นำกันเนาะจ้ะมื้อนี้บ่ได้กินดอกเห็ดนี่เลยส่วนเอาเลยเนาะบลูเบอร์รี่หลายคักจ้ะถ่ายไปนำเดี๋ยวถ่ายให้เบิ่งเนาะกะ นี่ ส่วนเอา หม่องใดมันดกๆ เนาะ นี่จ้า หม่องนี้ โอ้ย หม่องนี้ดก ตักขึ้น ตักขึ้นเลย เก็บบลูเบอร์รี่ไปเฮ็ดแยมกินจ้า ไปถ้าเฮ็ดขนม เดี๋ยวไปหาหม่องเยอะๆ นี่หม่องนี้ สาวเอาเลย สาวเอาเลยนะจ้า นี่ นี่หลายๆ พุ่ม นี่ ยอด นี่จ้ะ โอ้ย หม่องนี้หลายๆ นี่จ้ะ ซ้อนเอาเลย ซ้อน นี่ เห็นบ่ ส่วนเอาเลย เฮ็ดบ่ได้ ได้บลูเบอร์รี่ไปเฮ็ดแยมก็ยังดีเนาะจ้า บ่เสียเที่ยว สาวเลย ดกคักพี่น้อง แต่บลูเบอร์รี่เต็มเลย จ้า สำหรับคลิปมื้อนี้เนาะ พามาเก็บเห็ด บ่ได้เห็ดดอกจ้า แต่ว่าได้บลูเบอร์รี่เนาะ สายังเก็บบ่ได้หลายดอก เดี๋ยวสิไปเก็บต่อเนาะจ้า บ่อยากให้คลิปโดน เดี๋ยวจบคลิปแล้ว เดี๋ยวสาไปเก็บต่อเนาะจ้า จ้า มื้อนี้สาก็อยากขอฝากคลิปเก็บบลูเบอร์รี่ของสาด้วยเด้อจ้า ก็ขอขอบคุณสำหรับเพื่อนๆ พ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนที่เข้ามาติดตาม เข้ามาดูคลิปให้สาเด้อจ้า สาอยากขอบคุณมากๆ เด้อจ้า สำหรับคลิปหน้าสาสิพาไปเฮ็ดอิหยังก็อย่าลืมรอชมรอติดตามกันเด้อจ้า มื้อนี้สาก็ขอจบคลิปไปแต่เพียงเท่านี้จ้า สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า